ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับท่านผู้สนใจในศาสตร์พยากรณ์ลายมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำว่าในเรื่องของ โครงสร้างของมือทั้งหมดนะครับ จากบทเรียนที่ผ่านๆมานะครับ ก็เราจะได้ทราบถึงเรื่องของลักษณะของ นิ้วมือ แล้วก็ประเภทของมือไปแล้วนะครับ คือนิ้วมือกับประเภทของมือเนี่ยเป็นพื้นฐานในการที่จะนำมาเรียนรู้เรื่องลายมือนะครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับคือว่าเรื่องของ เรียนภาษาก็ต้องเรียนอักษร สระพยัญชนะและก็วรรณยุกต์ต่างๆนะครับเช่นกันการเรียนรู้เรื่องลายมือนี่ก็ต้องเริ่มจาก จะเปรียบไปก็ นิ้วมือลักษณะมือนะครับแล้วก็โครงสร้างของมือนี่ก็เป็นพื้นฐานในลักษณะ คล้ายๆกับที่ผมพูดตะกี้คือเรื่องของอักษรนะครับ อย่างที่ผ่านมาก็ว่าในเรื่องของนิ้วมือ3แบบ6ชนิดแล้วก็ ประเภทของมือ7ประเภทผ่านมาแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาดู โครงสร้างในมือนะครับโครงสร้างในมือเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดขึ้นมาให้ท่าน ผู้ที่สนใจในเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ลายมือดูนะครับ โครงสร้างของมืออย่างที่เราได้รับรู้รับทราบผ่านไปแล้วก็คือ 1 ฝ่ามือ หมายถึงว่าหลังมือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะดูเรื่องฝ่ามือเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ฝ่ามือก็คือโครงสร้างของมือทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีรูปมือแบบขยายนะครับที่เราก็จะเห็นภาพรวมในมือทั้งหมด แต่ทีนี้โอเคละ อย่างบทเรียนที่ผ่านมา ก็จะมีเรื่องของการวัดความสั้นความยาวของนิ้วมือของหลังมือนะครับแล้วก็ในพื้นที่ในมือนะครับทีนี้วันนี้เราจะมาดูโครงสร้างภาพรวมๆในมืออย่างเราเห็นเนินในมือปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างมือที่เราเห็นภาพอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นภาพกว้างภาพรวมแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่า ในบริเวณทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยเราต้องมาจำแนกแยกแยะออกไปว่าส่วนไหนเรียกอะไรเรียกว่าอย่างไรเพราะว่า อะไรเพราะว่าเราจะได้มาสื่อสารให้ตรงกัน ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้นะพอเราพูดถึงตรงนี้ ให้หมายถึงตรงนี้เหมือนเราบอกว่าเหมือนถามเส้นทางกันนะครับว่า ตอนนี้คุณอยู่ไหนอยู่พระโขนงช่วงที่ ซอยสุขุมวิท71อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็คือขานตำแหน่งกันเช่นกันการเรียนรู้ใดๆก็แล้วแต่มันต้องมีลักษณะของตัวละคร ตัวที่จะนำมาเรียกชื่อเรียกขานกันให้รู้ ลักษณะว่าตอนนี้คืออย่างนี้นะอยู่ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคละทีนี้เราจะเข้ามาที่เรื่องของโครงสร้างของมือที่ผมพูดถึงตะกี้นะครับ ตำแหน่งแห่งหนที่เรียกกันนะครับก็คือตรงนี้ เริ่มต้นมือแรกนี้นะครับก็คือว่าตรงนี้เขาเรียกว่าข้อมือข้อมือก็คือ จะ ต่ำลงมาตรงนี้เรียกข้อมือนะครับ สูงขึ้นมานิดนึงตรงนี้เราจะเห็นเส้นอยู่นะครับตรงนี้เราจะเห็นเส้น ตรงนี้เขาเรียกว่าสร้อยข้อมือนะครับ สร้อยข้อมือตรงนี้นะครับบางคนก็มีหลายสร้อยหลายเส้นเหมือนกัน บางคนก็อาจจะมีแค่สร้อยเดียวเส้นเดียวบางคนก็อาจจะมีเส้นที่สวยงามทีเดียวบางคนก็อาจจะ ขาดขาดวิ่นวิ่นนะครับตรงนั้นก็มีความหมายในการพยากรณ์เช่นกันแต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงเราจะพูดถึงภาพรวมของมือให้เห็นก่อนนะครับข้อมือสร้อยข้อมือ ตรงบริเวณที่สิ้นสุดของมือเนี่ยนะครับ ด้านล่างสุดเขาเรียกว่าส้นมือนะครับ คำว่าส้นมือก็คือมองไปก็เหมือนส้นเท้านะก็คือส่วน ท้ายสุดของมือนะครับล่างสุดของมือก็เรียกว่าส้นมือนะครับ จะเรียกว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับให้เรียกให้ตรงกันเพื่อที่จะสื่อสารกันเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตำแหน่งของเนินหลักทรัพย์นะครับแล้วก็เนินเนปจูนเนินพลูโตนะครับต่อมานะครับเรามาดูถัดขึ้นมาตรงนี้ก็เรียกว่าเอาผมจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับฝั่งนี้เขาเรียกว่าริมมือริมมือคือเริ่มจากตรงนี้นะครับตรงนิ้วก้อย ลงมาถึงตรงส้นมือตรงตำแหน่งเขาเรียกว่าเนินจันทร์นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีภาพมันหลุดไป โอเค นี่นะครับคือตรงเนี้ยตรงมาถึงตรงตำแหน่งที่เขาเรียกว่า ตรงเนินตรงเนี้ย เนินจันทร์สุดท้ายจากใต้นิ้วก้อยลงมา ริมเนี้ยเขาเรียกว่าริมมือนะครับ แล้วมาฝั่งนี้ล่ะถ้ามาฝั่งทางนี้ฝั่งทางฝั่งหัวแม่มือนี่เขาเรียกว่าริมหัวแม่มือตรงเนี้ยตรงบริเวณตรงช่วงว่างตรงเนี้ย ก็เรียกว่าง่ามมือนะครับ ตรงนี้ริมมือตรงนี้ง่ามมือนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูถัดขึ้นมานิดนึงตรงนี้เขาเรียกว่าช่องนิ้วนะครับเรียกให้ตรงกันนะครับช่องนิ้วเพราะว่าช่องนิ้วก็มีความหมายในการพยากรณ์เหมือนกันนะครับเส้นใดๆก็แล้วแต่ที่ลงช่องนิ้วแต่ละช่องเนี่ย มันก็จะสื่อความหมายบางอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องเรียกให้ตรงกันก่อนนะครับส่วนนิ้วนะครับนิ้วมือเราก็เรียกว่าอันนี้หัวแม่มืออันนี้นิ้วชี้ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับโอเค จากนี้เราก็เข้ามาที่ฝ่ามือนะครับตรงฝ่ามือเนี่ยก็เรียกว่าฝ่ามือตรงฝ่ามือก็คือบริเวณพื้นที่ทั้งหมดนี่แหละที่ผมทำไว้สีเหลืองๆนี่นะครับก็คือฝ่ามือ โอเคเห็นภาพรวมแล้วนะนี่นอกจากเราจะเห็นภาพรวมแล้วเราจะมาแบ่งพื้นที่ภายในมือ อีกชั้นหนึ่งนะครับ พื้นที่ภายในมืออีกชั้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพนี้ก่อนนะครับ คือพื้นที่มันจะมีพื้นที่เห็นไหมครับเราจะใช้เส้น3เส้นนี้เป็นเส้นแบ่งหรือเส้น ชีวิตนะครับแล้วก็เส้นสมอง แล้วก็มาเส้นใจนะครับ แต่ละตำแหน่งมันจะมีพื้นที่อยู่ตรงส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าเนินในมือทั้งหมดพื้นที่ในมือพื้นที่ในมือทั้งหมดนะครับโอเคเราจะมาแบ่งพื้นที่ที่จะเรียกขานให้ตรงกันอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ ตรงนี้นะครับเรื่องของ พื้นที่ต่างๆในมือนะครับ เราจะใช้เส้นหลัก3เส้นในการแบ่งนะครับคือเส้นชีวิตนะครับที่ลากจากตรงตำแหน่งนี้มา แล้วก็เส้นสมองลากจากตำแหน่งนี้มาถึงตรงนี้นะครับบางคนก็สั้นก็ยาวก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเราจะมีใช้ตรง3เส้นนี้เป็นตัวกำหนดนะครับเส้นถัดมาก็คือเส้นใจก็คือเส้นตัวนี้ บางคนก็อาจจะสั้นจะยาวอย่างที่เรียนแล้วนะครับ โอเคเราใช้3เส้นนี้เป็นเส้นแบ่งนะครับตรงพื้นที่ตรงเหนือตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ตอนบนเส้นใจเห็นไหมครับเรียกให้ถูกนะครับพื้นที่ตอนบนเส้นใจ และบริเวณนี้ก็เรียกพื้นที่ ตอนบนเส้นสมอง พื้นที่ตอนบนเส้นสมองนะครับตรงบริเวณนี้ และตรงนี้ล่ะใต้เส้นสมองลงมาหาเนินจันทร์บริเวณฝั่งนี้ ไม่ได้บอกว่าพื้นที่ตอนบนตอนล่างนะครับต้องเรียกว่าพื้นที่ภายในเห็นไหมครับเรียกให้ตรงกันนะครับคือตรงนี้จะมีความหมายสำคัญอย่างนี้คือว่า ถ้าเราบอกว่าเส้นวาสนาเกิดจากพื้นที่ภายใน ไปสิ้นสุดที่เนินเสา เห็นไหมครับเราจะพูดให้ตรงกันเส้นวาสนาเกิดจากพื้นที่ภายนอก ไปสิ้นสุดที่เนินเสาอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางคนอาจจะมีเส้นวาสนาเกิดจากพื้นที่บนเส้นสมอง พื้นที่ตอนบนเส้นสมองไปที่เนินเสา หรือบางคนอาจบอกเส้นวาสนา เกิดจากพื้นที่ตอนบน เส้นใจ ไปเนินเสาก็คืออยู่ที่บนเนินเสาเองนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับพอเข้าใจนะครับว่าทำไมถึงจะเรียก ว่าพื้นที่ตอนไหนตอนบนตอนล่าง ภายนอกภายในนะครับเพื่อที่จะกำหนดอย่างนี้แหละเวลาสื่อสารกันจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงได้ความรู้ในเรื่องของการเรียกขานชื่อตัวละครให้ตรงกันแล้วก็เรียกพื้นที่ทำเลที่ตั้งตำแหน่งให้ตรงกันนะครับเพื่อที่จะก้าว ต่อไปในบทถัดไปว่าในเรื่องของเส้นลายมือนะครับคือ ผมทบทวนนะครับว่าตอนนี้เราได้ความรู้ในเรื่องของลักษณะของนิ้วมือ ลักษณะของมือการวัดความสั้นความยาวของมือ แล้วก็เราก็มารู้จักพื้นที่ในมือแล้วนะครับพื้นที่ในมือแล้วก็มือโดยภาพรวมและโครงสร้างของมือมีนิ้วมือ มีช่องว่างระหว่างนิ้วมีริมมือขอบมืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นเราก็พอเข้าใจกันได้แล้วนะครับทีนี้บทหน้าคราวหน้าผมจะนำท่านผู้ที่สนใจลายมือเข้าไปสู่ในเรื่องของเส้นลายมือและก็เนินลายมือนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ